อยากรู้ชีวิตคืออะไร สุขทุกข์ดีร้ายใครเป็นนานเพียงแค่ใจนั้นที่ยังคืนไว้ใจความจริงหรือเปล่าเหนื่อยล้าทนทุกข์มาเพียงใด ไขว่คว้าเอาไว้ก็ว่างเปล่า กายอยู่ตรงไหนใจอยู่ตรงไหนเหลือแค่เพียงมายา เป็นดังภาพลวงตาที่พาความคิดให้หลงทางไกล
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันธรรมทั้งปวงนั้นล้วนเป็นไปตามเหตุ ธรรมอันใดเกิดขึ้นแล้วก็ล้วนเกิดขึ้นแต่เหตุ ธรรมอันใดตั้งอยู่แล้ว ก็ล้วนตั้งอยู่ด้วยเหตุ ธรรมอันใดดับลงแล้ว ก็ล้วนดับลงด้วยเหตุเช่นกัน
นี่นี่รู้ไหมบิดาของเราน่ะเป็นผู้รอบรู้ท่านรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง
บิดาเราก็เช่นกัน ท่านเป็นอาจารย์อยู่ยังสำนักมีชื่อ ท่านก็รู้ทุกอย่าง
หาสู้บิดาเราได้ไม่ บิดาเราเป็นนิครันต์ผู้รอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
สิ่งใดที่ท่านรู้ท่านก็สอนเราจนหมดสิ้น
สิ่งใดที่บิดาเราสอนผู้อื่น ท่านก็สอนเราหามีปิดบัง
แต่เราหาต้องให้บิดาสั่งสอนอะไรไม่ หากบิดาท่านรู้ เราก็รู้แล้ว
ดีจริง พวกเจ้าช่างโชคดีจริง เราเองก็อยากรู้เช่นพวกเจ้านัก
เจ้าอยากรู้อะไรเจ้าก็ถามมาสิ
อืม เราอยากรู้ว่า คนเราเกิดมาจากไหน เกิดมาทำไม และทำไม เราต้องเกิดมา
เรารู้เรารู้ เกิดมาเพื่อเล่นสนุกไง เฮ้
ไร้สาระ
อยู่นี่เองวิสาขาลูกพ่อ
ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านกำลังจะไปไหนหรือคะ
เอ้า พ่อก็ไปฟังธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าณวัดเชตวันเนี่ยลูก
ฟังธรรม
อืม
ทำไมต้องไปฟังธรรมด้วยหรือคะ
อยากรู้ในสิ่งที่ท่านรู้อยากเห็นในสิ่งที่ท่านเห็น
ก็แล้วอะไรหรือคะ สิ่งที่ท่านรู้ ท่านเห็น เรายังไม่เคยรู้ ไม่เคยเห็นหรือคะ
<laughs> ถ้าเจ้าอยากรู้ขนาดนี้เจ้าต้องไปฟังเองแล้วลูก
ดีดีงั้นวิสาขาไปด้วยนะคะ
อ่ะไป
อันสังโยชน์สามเป็นเครื่องผูกรัด ที่เราควรจะละเสีย คือสักยทิฏฐิ ที่เห็นผิดว่าร่างกายนี้จะไม่เสื่อมจะสะอาดจะดำรงอยู่ตลอดไป เห็นผิดว่าเรานี้มีตัวตนมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นของตนได้วิกิจฉาคือความไม่เชื่อในธรรมอันบริสุทธิ์และไม่เชื่อในศีลอันมั่นคงของเราผู้เป็นพุทธะ ศีลปตปรามาสคือความเห็นผิดในสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น
คืออะไร
นั่นไงเจ้าคะที่ปทุมมาบอก
วิสาขา วิสาขา เจ้าเป็นอะไรอ่ะ
เออ คือนางวิสาขาคือ
คืออะไร
มัวแต่คืออยู่นั่นแหละ
เออคือ
เดี๋ยวฉันไปดูเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านครับ เดี๋ยวครับ ที่นั่งอยู่นี่คือการนั่งสมาธิแบบอริยบุคคลครับท่านครับ มันสบายใจได้ครับ
ประเสริฐแท้ลูกพ่อ
สาธุ พระมาแล้วจ้ะลูก
นิมนต์ครับ อืม นิมนต์
ดีแล้ว เป็นอย่างนี้ดีแล้ว
เป็นอะไรเหรอพระคุณเจ้าเป็นอย่างนี้ดีแล้ว
ท่านไม่รู้เหรอว่า บัดนี้ในเรือนของท่าน ได้มีพระยโสดาบันบังเกิดขึ้นแล้ว
โอ้ โสดาบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิวิสาขา นี่เจ้าจะพาพวกเราไปไหนน่ะ
ก็ไปตลาดยังไง
<laughs> ดีดีงั้นเราขอไปด้วยคนสิ
พวกเจ้าจะไปกันทำไม มันมันไกลนะ
ถ้าเจ้าไม่ไปอ่ะ เจ้าจะพลาดอะไรดีๆนะ
ท่านพี่ โอ้ยจะขัดไหอะไรทั้งวี่ทั้งวัน วันวันไม่คิดจะทำอะไรบ้างหรือ <sighs> ดู
ของมันมีราคา
ดูลูกของเราสิพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เก่งตรงไหนมันเก่งตรงไหนเนี่ย วันๆเอาแต่ตีกันฟันกัน
โอ้ย เก่งจริงๆนะท่านพี่
งานที่ให้ทำก็ไม่เคยจะทำ
แล้วที่ท่านพี่ล่ะ
ทำไงอ่ะ
ขัดไหทั้งวันถ้ารักไหมากก็เอาไหไปนอนด้วยเลยปะ
จริงนะ อย่ามา
ดูสิท่านพี่
ดูไหอ่ะดูไหไปเลย
ดูลูกไม่ได้ดูไห
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ไหนบอกแค่ซ้อมไงวะ
เป็นไงล่ะไอ้เพื่อนยาก
คุณณวัฒนะลูกพ่อ
ท่านพ่อ
พ่อเห็นเจ้าอ่ะร่ำเพลงอาวุธ ทุกวี่ทุกวันเจ้าคงจะชำนาญในศาสตร์นี้เป็นแน่
ใช่แล้วท่านพ่อ ฝีมือของลูกเนี่ย ไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
ฮึมก็ดี เราเพลงพาณิชย์เล่า เจ้าช่ำชองขนาดไหน
นี่ท่านพ่อกำลังจะว่าลูก ว่าลูกเนี่ยไม่สนใจด้านการค้า เอาแต่ฝึกอาวุธใช่หรือไม่
<laughs> เก่งมาก เก่งมากนะเจ้า ก็ข้าไม่อยากจะด่าเจ้าตรงๆ วันๆเห็นเอาแต่ฟันกันกับไอ้สัญชัยเนี่ยชงเชงชงเชงทุกวี่ทุกวันข้าเนี่ยปวดหัวไปหมดแล้ว
ไม่ต้องห่วงหรอกท่านพ่อ ฝีมือทางด้านการค้าเนี่ย ลูกก็มีดีไม่แพ้กัน
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
อ๋อแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
พอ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 กันทั้งสองคนพ่อลูกเฮ้ยจะว่าไร้สาระก็ไร้สาระไม่แตกต่างกัน
ก็แหมท่านแม่ก็พ่อลูกกันนี่จ๊ะ
ปุณณวัฒนะลูกแม่ไหนเจ้าลองบอกท่านพ่อสิว่าหัวใจการพาณิชย์เป็นอย่างไรลูก
หัวใจการพาณิชย์มีเจ็ดประการ ขยัน ซื่อสัตย์ แตกต่าง ต้นทุนต่อรองหลากหลายและขายทุกอย่างใช่ไหมจ๊ะ
ก็ใช่ และไอ้เจ็ดประการที่เจ้าว่าเนี่ยข้อใดวะที่มันสำคัญที่สุด
ข้อที่สำคัญที่สุดเหรอ อ๋อ การค้า จะต้องได้กำไร แต่ที่สำคัญจะต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่นใช่ไหมจ๊ะท่านพ่อ
เอ้ยเก่งมาก เก่งจริงๆเลยลูกพ่อสมแล้วที่เป็นลูกของพ่อ
งั้นงั้นข้ากับไอ้ปุณวัฒนะซ้อมดาบกันต่อได้แล้วใช่ไหมท่าน
ซ้อมดาบเหรอ ซ้อมดาบอีกแล้วเหรอ นี่ไอ้สัญชัย วันๆน่ะ เอ็งมีสาระกับลูกข้าบ้างได้ไหม ฮะ ข้าที่ปวดหัวกับพวกเอ็งมากนะ
เฮ้ย ไอ้ปุณวัฒนะข้าอยู่ไม่ได้แล้วว่ะไปรอที่ตลาดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยสัญชัยเฮ้ย
ไปเลย จะไปไหนก็ไป ไร้สาระจริงๆ
พี่ ใจเย็นๆก่อนสิ ใจเย็นๆนะจ๊ะท่านพี่
เออ นี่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 ท่านปุณณวัฒนะใช่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหวันนี้โชคดีมากเลยที่ได้เจอท่าน อ้าวแล้วพาเจ้าตัวแสบมาด้วยเหรอโอ้โหนี่ตัวดีเลยแหละโอ้โหท่านสัญชัยก็มาด้วย โอ้ยวันนี้จะมาสร้างความเดือดร้อนอะไรให้กับชาวบ้านเขาอีกอะ
โอ้โห ท่านอาจารย์ผมก็แค่จะมาเดินตลาดเท่านั้นเอง
จริงนะ
แม่ดูท่านท่าเนี่ยจะสนิทกับไอ้สัญชัยตัวนี้จริงๆ
โอ้ยโดนมาเยอะ สนิทกันมามากโอ้ย
จ้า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  เจ้าก็อีกคนหนึ่ง ยังปากดีเหมือนเดิมไม่หายเลย
โอ้ยจะไม่ปากดียังไงพวกเราโดนท่านเล่นงานมาคนละดอกสองดอก แย่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะพวกท่าน สัญชัยเพื่อนรักของข้าเนี่ย ไปทำอะไรพวกท่านหรือ
โอ้โหโถโถอย่าให้เล่าเลย
ท่านเล่าแล้วเราโหสามวันเจ็ดวันก็เล่าไม่จบ คนนี้
สุดยอด
ยอม
ผมก็อยากจะเล่าเหมือนกันแต่ก็ แหมมันเยอะเหลือเกิน
ก่อนที่ท่านจะเล่าเนี่ย ข้าเองก็มีเรื่องจะเล่าเหมือนกัน
จริงเหรอ
สัญชัยเพื่อนรักของข้า ก็ทำข้าเหมือนกัน
เอาเลย
มันตัวแสบเลยเนี่ยตัวแสบเลย
คิดว่าจะเข้าข้างกัน
โอ้ยเอาแล้วท่านจะไปไหนกันนะ
เดี๋ยวข้าว่าข้าจะไปตลาดด้านนู้นหน่อยครับ
คนเยอะมากเลยที่นู่น
งั้นข้าขอตัวก่อน
เอาได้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 เชิญเชิญเชิญ
โชคดีมีชัยครับ
เอ้าต้นสัญชัยอย่าไปก่อเรื่องกับเขาอีกล่ะ
พูดก็พูดเถอะนะ ยังดีที่ท่านมาด้วย ถ้าเมื่อกี้ท่านไม่มากับข้าข้าคงเสร็จไอ้สามคนนั้นแล้ว มันเอาข้าตายแน่นอน
เฮ้ย ข้าเองก็เกือบไม่ได้มาเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย ท่านมีคาระเศรษฐีนี่ก็เนาะไม่รู้จะห่วงจะห่วงท่านอะไรนักหนา
นั่นน่ะสิ พ่อข้าเนี่ย เห็นข้าเป็นเด็กตลอดเลยเมื่อไหร่จะเห็นข้าเป็นผู้ใหญ่สักทีก็ไม่รู้
ก็คงเมื่อท่านออกเรือนกระมัง
ออกเรือนเหรอ ข้าว่ายากอะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ข้ายังไม่เห็นหญิงที่ไหนที่คู่ควรกับการออกเรือนกับข้าเลย
เรื่องมากเที่ยงท่านเนี่ยก็คงมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เท่านั้นแหละที่จะเหมาะสม
นี่ นางฟ้าเหรอ ข้าว่าต้องสวยแน่ๆเลย แต่ข้าก็ใช่ว่าจะชอบนี่นะเฮ้ยไปนู้นกันดีกว่าไหม
เครื่องเพชรเครื่องพลอยเครื่องทองไหมคะสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ อุ้ย ทำไมคนนี้สวยจังเลยอ่ะผิวขาวผ่องเหมือนดอกบัวเลย อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะลูกสาวไม่เอาหรอกคะคุณ
อุ๊ย แม่วิสาขาใช่ไหม งามอย่างเนี้ย ต้องใช่แน่ๆเลย
ท่านนารู้จักเราด้วยเหรอจ๊ะ
แม่คุณ งามอย่างนี้ ล่ำลือไปไกลนัก มีใครเล่าจะไม่รู้จัก
ลือ ลือกันว่าเยี่ยงไรเหรอจ๊ะท่านนา
ก็ลือว่าแม่วิสาขาน่ะ รูปก็งาม นามก็เพราะจิตใจดี มีเมตตา กริยามารยาทก็อ่อนหวาน แถมยังทรงอยู่ในธรรมของพระศากยมุนี ยังไม่มีเสื่อมคลายด้วย
รูปธรรม นามธรรม ไม่จีรังหรอกจ้ะท่านนา คำสอนขององค์พระศาสดาต่างหาก ที่อยู่จีรังตลอดไปชั่วกาล
สาธุ เจริญเจริญนะแม่นะ เป็นบุญเหลือเกินที่ฉันได้พบ เอาอะไรไหม ฉันไม่คิดราคา
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะท่านนา ถ้าฉันจะเอา ฉันขอซื้อเองดีกว่า
นั่นไง จิตใจงามยิ่งนัก แม่เอ้ย
โอ้ยโถโถโถแม่นางวิสาขา เป็นคนธรรมดาแท้ๆ จะประเสริฐเยี่ยงนางอัปสรได้เช่นใด ที่แท้น่ะ ก็คงเป็นหญิงไม่สำรวม เห็นคอยแต่จะทำดีเอาหน้า ให้คนอื่นชมแหละไม่ว่า
จริงๆ คนอะไรอ่ะ จะเป็นได้อย่างที่นาเขาว่า ก็คงจะมีแต่คนที่มักมากในคำสนอหูอ่ะ จึงแสร้งทำเป็นเหตุให้ดีเข้าตัว
ดูดูดูพวกเจ้าพูดเข้า เป็นเพื่อนกันแท้ๆมาพูดให้ร้ายกันซะนี่
ใช่ใช่พวกเธอชอบว่าวิสาขา
ทำไม ก็หรือไม่จริง
อืม เข้าข้างกันตลอดอ่ะ
ก็ฉันโมโหแทนวิสาขานี่
ใช่ ฉันก็โมโหแทนวิสาขา
พอเถิด ใครจะว่าเช่นใดก็เพียงคำพูดดอกเจ้า หาทำร้ายเราได้ไม่ เพียงความคิดของเรานี้ดอกที่ทำร้ายตัวเอง
เป็นไง
อุ๊ย
จ่ายมา
ไม่มี ไม่มีค่ะจ่ายอะไร
ถ้าไม่มีจ่าย ใครจะยึดของของเจ้า
ถ้ายึดแล้วข้าจะขายอะไร ท่าน ท่านจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ท่านจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ท่าน ท่านจะ ท่านจะทำอย่างนี้ไม่ได้
โอ้ย เอ็งเคยตายเลย
อยากได้อะไรท่านเอาไปก็ได้
คนอย่างพวกแกสมควรตาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่มันกลางตลาดจะฆ่าจะแกงกันเชียวหรือ
แม่หญิง ชายผู้นี้เป็นโจร สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านไปทั่ว วันนี้เราจะทำตัวเป็นตุลาการตัดสินพวกมันเอง
ท่านเอาอะไรมาตัดสินหรือ
ก็เพราะเราเป็นคนดีไง แต่ไอ้พวกนี้น่ะมันเป็นคนเลว
แล้วรู้ได้อย่างไรว่าท่านเป็นคนดี
แล้วท่านล่ะ คิดว่าคนดีเนี่ยเป็นอย่างไร